สวัสดีครับ ผม Aroon C ฝึกพูดภาษาอังกฤษในวิดีโอนี้นะครับ ก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับฝุ่น ซึ่งในบ้านเราเนี่ย ในตอนนี้นะครับฝุ่นเยอะมากคำถามนะครับ Is that smoke something all over the road? Is that smoke or something all over the road? นั่นควันหรืออะไรเต็มท้องถนน คือในช่วงนี้ถ้าเป็นเวลาตอนเช้าเราขับรถหรือว่านั่งรถออกไปเนี่ย จะเห็นควันขาวลักษณะเหมือนหมอกนะครับ แต่ว่าไม่ใช่ มันเป็นฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า นะครับ ซึ่งเป็นอันตรายต่อคนอย่างเราๆเนี่ยนะครับ โดยเฉพาะคนที่ทำมาหากินอยู่ใกล้ๆถนน ก็จะสูดควันเหล่านี้เข้าไปในปอด จะเป็นอันตรายต่อร่างกายมากนะครับ ควรใส่แมสป้องกันเอาไว้สักหน่อยก็ยังดีนะครับ ข้อหนึ่ง There's a lot of dust today. There's a lot of dust today. วันนี้มีควันเยอะมาก A lot of แปลว่ามากนะครับ Dust หมายถึงฝุ่น ในที่นี้เราก็พูดรวมๆเป็นควันนะครับ ก็อย่างที่บอกในตอนเช้าที่เราออกไปทำงานหรือไปเรียนหนังสือ ก็จะเห็นควันเนี่ยเต็มท้องถนนไปหมดเลยนะครับ ทั่วทุกจังหวัดในประเทศไทยเลย There's a lot of dust today. ก็จะมีฝุ่นหรือหมอกเยอะมากนะครับ อันนี้หมายถึงปริมาณที่เราได้ฟังจากข่าว ซึ่งเขาบอกว่าเกินค่ามาตรฐานไปมากนะครับ แปลว่ามันอันตรายกับร่างกายมนุษย์แล้ว รัฐบาลจึงต้องออกประกาศให้ทำงานอยู่ที่บ้านนะครับ ต่อมาข้อสองครับ Did the dust man pick up the trash today? Did the dust man pick up the trash today? วันนี้มีคนเก็บขยะมาไหม Dust man ก็คือคนเก็บขยะนะครับ Pick up ก็คือมาเก็บขยะ The trash ก็คือขยะนะครับ อันนี้ก็เป็นคำถามที่เรามักจะคุยกันในบ้านว่า วันนี้คนเก็บขยะมาเก็บหรือเปล่า เพราะว่าเขาจะมีตารางในแต่ละวัน บางคนก็จำไม่ได้ว่าวันไหนมาเก็บซอยเราอะไรอย่างนี้นะฮะ ผมก็เลยคิดเป็นคำถามขึ้นมา ให้เพื่อนๆได้ฝึกพูดฝึกถามนะครับ ต้องใช้ did Did the dust man pick up the trash today? คือตอนที่เราถามเนี่ยมันเลยเวลาตอนเช้าไปแล้ว ก็เลยใช้ did ข้อ สาม ครับ There's still there is นะครับ still no waste separation in Thailand. There is still no waste separation in Thailand คือในเมืองไทยเนี่ยยังไม่มีการแยกขยะ อันนี้ผมขออนุญาตนิดหนึ่งนะครับ ก็คือว่าทางรัฐบาลเนี่ยก็ได้พยายาม แต่ว่าเราจะเห็นว่าตามถังขยะที่เราผ่านเนี่ยยังไม่ได้มีการแยกขยะอย่างเป็นจริงเป็นจังนะครับ ก็ไม่ทราบว่าเป็นเพราะอะไร There is still no waste separation in Thailand ผมก็เลยคิดว่าประโยคนี้น่าจะบอกอะไร ในเมืองไทยยังไม่มีการแยกขยะ คือบางที่เท่านั้นเองนะครับ ที่มีการแยกขยะบางองค์กรได้ทำและทำอย่างดีด้วยนะครับ ต่อมาข้อ สี่ ครับ I saw some places where they separate their waste. I saw some places where they separate their waste ก็คือผมเห็นบางที่เนี่ยมีการแยกขยะ อันนี้ผมก็เห็นนะครับ คือหมายความว่าบางองค์กรบางบริษัทเนี่ยเขาก็ได้ทำอย่างจริงจังนะครับ แต่นั่นไม่ได้หมายความว่าทั่วทุกที่ในประเทศไทยทำแบบนี้นะครับ ก็ยังถือว่าไม่ได้ผล ไม่เหมือนกับต่างประเทศที่เขาทำอย่างจริงจังและได้ผลนะครับ I saw some places where they separate their waste. อันนี้ก็เป็นเรื่องที่ดีนะครับ คือเราเห็นว่ามีการแยกขยะได้จริงนะครับ พนักงานทำอย่างจริงจัง ข้อ ห้า ครับ In Thailand it is still not serious action. In Thailand it is still not serious action. ในเมืองไทยยังไม่ได้เอาจริงเอาจังนะครับ ก็อย่างที่บอกก็คือเรายังไม่เห็นว่าทั่วทุกที่ในประเทศไทยเนี่ยมีการคัดแยกขยะทิ้งขยะ อย่างที่รัฐบาลได้พยายามรณรงค์แต่ไม่ได้ทำตามกฎหมาย ซึ่งตอนนี้ก็ไม่มีการเอากฎหมายเข้ามาควบคุม อาจจะเป็นเพราะว่าไม่อยากให้คนไทยทำเรื่องดีๆ <laughs> In Thailand it is still not serious action. Serious action ก็คือเอาจริงเอาจังนั่นเองนะครับ แต่ในบางที่บางจุดเขาทำได้ดีมาก อันนี้เราก็ต้องยกย่อง ก็คือเขาทำอย่าง serious ข้อ หก ครับ Why doesn't the Thai government act act seriously? Why doesn't the Thai government act seriously? ทำไมรัฐบาลไทยไม่ทำอย่างจริงจัง <laughs> อันนี้เป็นคำถามนะครับ ซึ่งประโยคนี้ก็เป็นการตั้งคำถามมาเผื่อว่านักท่องเที่ยวต่างชาติมาคุยกับคนไทยแล้วก็ถามคนไทยอย่างนี้นะครับ คนไทยจะตอบยังไงดีเอ่ย Why doesn't the Thai government act act seriously? ทำไมรัฐบาลไทยไม่ทำอย่างจริงๆจังๆ เออ เราเป็นคนไทยเราจะตอบยังไงดี บางทีเราก็ตอบไม่ถูก เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าเราก็ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> ว่าทำไมรัฐบาลถึงไม่ยอมทำอย่างจริงๆจังๆ ต่อมาข้อ เจ็ด ครับ I don't know. If anyone knows, please tell me. I don't know. If anyone knows, please tell me. อันนี้ก็คือคำตอบที่คนไทยพอจะตอบได้นะครับ คือผมหรือฉันไม่รู้ หากใครรู้ก็ช่วยบอกผมหน่อย ช่วยบอกฉันหน่อยอะไรประมาณนี้ แต่ถ้าเกิดต่างชาติถามเราเราก็คงยิ้ม <laughs> ซึ่งหลายๆจุดนะครับ เราก็เห็นว่าทำได้ดีจริงๆ มีการแยกขยะ มีถังขยะที่สีแตกต่างกัน อะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับ แต่ว่าในหลายๆที่เนี่ยยังทิ้งขยะ โดยเฉพาะตามตรอกซอกซอยเนี่ยเราจะเห็นได้ชัดนะครับ อันนี้ผมก็ไม่ได้โทษไม่ได้ว่าใครนะครับ แต่ว่าเป็นประโยคที่เราเอามาคุยกัน ก็เป็นเรื่องที่น่าคิด ข้อ แปด ครับ It is because there are not enough personnel. It is because there are not enough personnel. เพราะว่าไม่มีบุคลากรเพียงพอนะครับ เพราะว่าไม่มีบุคลากร บุคลากรนี้ก็อาจจะเป็นเจ้าหน้าที่ ที่จะมาทำงานด้านนี้มาดูแลด้านนี้เพียงพอนะครับ อันนี้ก็เป็นเหตุผลที่เรามักจะได้ยินกันอยู่บ่อยๆ It is because there are not enough personnel. เพราะว่าไม่มีเจ้าหน้าที่เพียงพอ หรือไม่มีบุคลากรเพียงพอนะครับ เนื่องจากอะไรครับ เนื่องจากว่าไม่มีงบประมาณ <laughs> อะไรทำนองนี้หรือเปล่าผมก็ไม่ทราบนะครับ ก็ไม่เป็นไร เราก็ว่ากันไปนะครับ ฝึกพูดภาษาอังกฤษของเราไปนะครับ ต่อมาข้อ เก้า ครับ Some people say take it slow. Some people say take it slow. บ้าง บ้างในที่นี้ก็คือบางคน ก็พูดว่าค่อยเป็นค่อยไปนะครับคำว่าค่อยเป็นค่อยไปคืออะไร ก็คือคิดว่าในอีกสิบปีข้างหน้า <laughs> ประชาชนก็จะทำได้ดีขึ้นอะไรอย่างนั้นหรือเปล่าไม่ทราบ Some people say take it slow นะครับ ก็คือทำแบบค่อยเป็นค่อยไป แต่จริงๆแล้วเรื่องนี้มันควรจะเอาจริงเอาจังหรือเปล่า เพราะว่าอะไรครับ เราต้องการให้ประเทศเราสะอาด ต้องการให้ประเทศของเราเป็นประเทศที่เขาเรียกว่าเจริญแล้ว แล้วตอนนี้เราก็มีชาวต่างชาติ นิยมมาเที่ยวประเทศไทยนะครับ ยิ่งเราทำให้มันสะอาดยิ่งดีเขาก็ยิ่งมานะครับ ข้อ สิบ ครับ Some say people are not cooperating. Some say people are not cooperating. บ้างก็พูดว่าชาวบ้านเนี่ยนะครับไม่ให้ความร่วมมือ ชาวบ้านไม่ให้ความร่วมมือแปลว่าอะไรครับ แปลว่าไม่ค่อยได้สนใจที่จะทำก็คือยังทำปกติแบบปกติคือเอาขยะทุกชนิดรวมไว้ในถุงพลาสติกใบเดียวกัน แล้วก็เอาไปโยนลงถังขยะหน้าบ้าน เมื่อเวลาเช้าก็จะมีรถเก็บขยะมาเก็บตามปกตินะครับ Some say people are not cooperating อย่างนี้หรือเปล่าที่เรียกว่าชาวบ้านไม่ให้ความร่วมมือนะครับ แต่ในความเป็นจริงแล้วก็มีชาวบ้านที่ดีๆ เขาก็ทำให้ความร่วมมือดีนะครับ ข้อ สิบเอ็ด I think that also plays a part. I think that also plays a part. ผมคิดว่าเป็นการต่างคนต่างทำนะอันนี้ก็เป็นอีกประโยคนึงนะครับที่น่าสนใจ I think that also plays a part. Plays a part ก็คือต่างคนต่างเล่นต่างคนต่างทำนั่นเองนะครับ ผมคิดว่าเป็นการต่างคนต่างทำก็คือใครคิดยังไงก็ทำไปตามนั่นแหละ ไม่ได้สนใจว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น มันจะเป็นยังไงนะครับ ในความหมายนี้ I think that also plays a part ซึ่งถ้าเป็นอย่างนี้มันก็จะไม่ประสบความสำเร็จ ความสำเร็จในที่นี้ก็คือว่าประเทศของเราบ้านเมืองของเรา จะสะอาดได้ยังไงนะครับ ข้อ สิบสอง ครับ But there are many organizations that do it very well. But there are many organizations that do it very well. แต่ก็มีหลายองค์กรที่ทำได้ดีมาก อันนี้ก็เป็นเรื่องของแต่ละองค์การองค์กรที่เขาทำอย่างจริงจังนะครับ ก็คือให้ความสำคัญกับการแยกขยะ โดยมีถังขยะนะครับหลายๆแบบ แบบทั่วไปแบบรีไซเคิลหรือแบบขยะอันตรายนะครับ เวลาเขามาเก็บขยะเขาก็จะได้แยกขยะเอาไปทิ้งได้ถูกที่นะครับ But there are many organizations that do it very well. ซึ่งปัญหาขยะเนี่ยมันก็มีเยอะอยู่นะครับ เมื่อไม่กี่วันนี้ก็เห็นไฟไหม้อยู่ ข้อ สิบสาม นะครับ Creating awareness is an important thing that must be done continuously. Creating awareness is an important thing that must be done continuously. การสร้างจิตสำนึกเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญที่ต้องทำอย่างต่อเนื่องนะครับ คือการสร้างจิตสำนึกก็ต้องทำกับเด็กตั้งแต่เด็กๆขึ้นมานะครับ จนโตเป็นผู้ใหญ่ อันนี้ก็เป็นเรื่องที่สำคัญสำหรับทุกๆรัฐบาลนะครับในวันนี้ผมก็หนักไปทางการเมืองจัง <laughs> ก็อยากให้ประเทศไทยสะอาดเนาะ ทุกคนก็จะได้สูดอากาศบริสุทธิ์นะครับ อันนี้แหละเป็นเรื่องสำคัญนะครับ Creating awareness is an important thing that must be done continuously. ก็ขอจบในวิดีโอนี้เพียงเท่านี้นะครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านเหมือนเคยที่กดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจกันมาตลอด ขอขอบคุณจริงๆครับ สวัสดีครับ